ตื่นเช้ามาเสียงโทรศัพท์ พี่รุ่งก็รับสาย บอกอาจารย์ช่วยหนูด้วยค่ะ อาจารย์อ่าคือน้องเขาจะเรียกพี่รุ่งอาจารย์เสมอนะคะ โทรจากเยอรมันค่ะ คนนี้ก็เคยช่วยไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ บ้านน้องอ่ะ <coughs> เขาเรียกว่าโดนโดนคุณไสย โดนอาถรรพ์ มิลลี่อย่าบังลูก อยากมีส่วนร่วมน้องมิลลี่อยู่ข้างบนนี้นะคะ อ่า แล้ว มีอยู่ อ่า ครั้งหนึ่งที่พี่รุ่งช่วยน้องจากจากไทยไปที่เยอรมัน ทุกอย่างก็เรียบร้อยสำเร็จดีไปแล้วนะคะ มิลลี่อย่าบังแม่ เสร็จแล้วก็บอกน้องไปว่าต่อไปมีเสียงอะไรก็คืออย่าขานรับ อย่าอย่าไปตอบรับใครมาเรียกหรือใครมาทำอะไรก็ ก็ไม่ต้องรับนะคะ เพราะว่าพี่รุ่งอาราธนาบารมี กำแพงแก้วเจ็ดชั้นครอบบ้านให้แล้ว คุมบ้านให้แล้ว ถ้าเขาส่งผีหรือส่งวิญญาณที่ไม่ดีมาอีกก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้ น้องก็รับคำน้องเข้าใจ เพราะว่าน้องเป็นคนไทยด้วยกัน แต่บังเอิญว่ารอบนี้นะคะ เขารู้ว่าเราถอดแล้ว เขาพยายามทำซ้ำอีก ซึ่งน้องก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำซ้ำมาอีกหลายครั้งมากเลยอาจารย์ แต่ว่ามันไม่เข้า มันกระแทกผนังบ้าน กระแทกหลังคา มันกระแทกแล้วมันก็กระเด็นออก แต่รอบเนี้ย แฟนของน้องอ่ะดันตื่น เขาส่งมาประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งของเยอรมันนะคะ แล้วแฟนน้องตื่นมาเข้าห้องน้ำ เขาได้ยินเสียงมันกระแทกผนังบ้าน เสร็จแล้วมันก็เสียงแตกดังโพะเหมือนแก้วแตก เหมือนใครปาขวดแก้วมาชนผนังบ้านแล้วก็แตก แฟนน้องก็เลยถามว่า อุ๊ย อะไรอะไร น้องรีบกระโดดขึ้นมาปิดปาก ปิดปากแฟน แต่น้องบอกไม่ทันแล้ว พอแฟนพูดคำนี้เท่านั้นแหละ มันเหมือนมีช่องโหว่ แล้วผีก็ทยอยเข้ามาเต็มบ้าน พอเข้ามาเสร็จแล้วก็มารุมที่ตัวน้องเลย เพราะว่าคนที่ทำเนี่ยจ้องจะเล่นงานน้องนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคน เป็นคนเดียวที่ดูแลครอบครัว แล้วก็ดูแล อ่า พี่น้องทางไทย ดูแลคุณพ่อ แล้วก็มีบ้านที่ที่ไทยนะคะ ก็ดูแลทุกคนที่ที่อยู่ไทย เนื่องจากค่าเงินของเยอรมันมันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ตื่นเช้ายังเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วพี่รุ่งก็เลยบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันรุมตัวอยู่ใช่ไหมคะพี่รุ่งเห็นเต็มเลยใช่ค่ะอาจารย์ คือเมื่อคืนน่ะมันบิดแขนหนูมันจับแขนหนูสองข้างมาบิดบิดเหมือนจะให้หลุดบิดแขนบิดขาเราอ่ะเหมือนเราเป็นตุ๊กตาเลยค่ะอาจารย์ตอนแรกเป็นผีเด็กเป็นผีเด็กรุมเต็มเลยแล้วก็มีผีที่เป็นแบบ เป็นคนแก่เป็นเป็น เอาเอาง่ายๆว่าเป็นอ่า เป็นคนที่มีวิวิชา ตามมาคุมสองสองตัว ประมาณนี้ ก็เลยบอกน้องอ่ะงั้นเตรียมอุปกรณ์โดยด่วนนะคะแล้วก็ทำพิธีกัน ก็เลยทำพิธีให้น้องไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็ถือว่า สำเร็จ ลงด้วยดีเราใช้พุทธคุณช่วยนะคะแล้วก็อาราธนาครูบาอาจารย์ท่าน บอกว่าให้ทำยังไงบ้างพี่รุ่งก็กับพี่ตู่ช่วยกันก็ทำไปตามนั้นแล้วก็รักษาอาการที่น้องปวดแขนปวดไหล่ปวดขาน้องบอกเหมือนมันจะหลุดออกมาเลยอ่ะหนูเดินลงบันไดแทบไม่ได้เลยน้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยอพอรักษาน้องเสร็จแล้วบอกขอบคุณมากปกติแล้วดีแล้วหายแล้วค่ะ บอกถ้าไม่ได้อาจารย์นี่หนูแย่เลย คือพี่รุ่งจะบอกว่า พี่รุ่งช่วยช่วยน้องๆคนไทยในต่างแดนค่อนข้างมากแต่ยังไม่ได้เล่าจะมาทยอยเล่าแต่สำหรับบางท่านบางคนที่ที่ไม่อนุญาตให้นำมาเปิดเผยพี่รุ่งก็จะไม่เล่าค่ะแต่น้องคนนี้กลายเป็นแบบสนิทกันจน อ่ามีอะไรน้องก็คือไม่เกรงใจโทรมาทุกเมื่อ พี่รุ่งก็รับสายให้น้องเสมอเพราะว่าคืออยู่ที่นู่นน่ะขาดที่พึ่งอันนี้เราเข้าใจได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ คนที่ที่เขาเรียกว่า เคยโดนโดนของประเภทเนี้ย บางคนน่ะถามว่าทำไมไม่ไม่สวดมนต์ทำไมไม่ไหว้พระทำไมไม่ถอดด้วยตัวเองพี่รุ่งจะบอกว่าคนที่ถูกของถูกคุณไสยคุณผีอะไรประมาณนี้ ถอดเองไม่ได้ มันถอดเองไม่ได้ หมอผ่าตัดก็ผ่าตัวเองไม่ได้ ก็ต้องให้คนอื่นช่วยนะคะหลายคนที่คอมเมนต์มาว่า สวดมนต์น่ะน้องสวดอยู่แล้วน้องเห็นผีได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้ว แต่เพราะอะไรน้องถึงถอดคุณไสยเองไม่ได้อันนี้มันมันก็ต้องมีที่มาที่ไปพี่รุ่งอยากอธิบายให้หลายคนทราบว่า เป็นบางคนน่ะพูดพูดขึ้นมาประมาณว่า ถ้าเป็นตัวเขา เขาจะเปิดบทสวดทั้งวี่ทั้งวันแล้วเขาก็จะสวดทั้งวี่ทั้งวันให้ผีมันอยู่ไม่ได้ อ่าในกรณีบุคคลธรรมดาทั่วไปอ่ะทำได้ค่ะผีมันไม่กวนมันไม่อยู่กับคุณหรอก แต่คนที่ถูกอาถรรพ์ที่โดนทำทำพิธีต่างๆ คุณโดนมาด้วยวิชาอาคม มันก็ต้องถูกถอดด้วยวิชาอาคม พี่รุ่งไม่ได้บอกว่าพี่รุ่งเก่ง แล้วก็พี่ตู่ก็ไม่เคยพูดว่าเขาเก่ง แต่เรามีครูบาอาจารย์ที่คอยแนะนำ คอยช่วย คอยเป็นแบ็คให้ อันนี้คือ อ่า ไม่ได้อวดอ้างตัวเองนะคะ แต่ก็ แล้วก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สามารถที่จะช่วยทุกคนได้ ก็ช่วยเฉพาะ พี่รุ่งอธิษฐานเลย ขอช่วยเฉพาะ คนที่เกี่ยวเนื่องต่อกันเท่านั้น แต่น้องคนนี้เขามีศรัทธา แล้วก็มาเจอเราโดยบังเอิญ และมีศรัทธาในตัวพี่ตู่พี่รุ่งมาก เพราะฉะนั้นการร่วมมือกัน การเข้าใจและเชื่อใจกันเนี่ย แล้วเคารพในครูบาอาจารย์ของพี่รุ่งด้วย อันนี้ช่วยได้มากนะคะ ไม่ใช่เรามากันคนละสายแล้วไปคนละทิศละทาง แล้วก็ไม่ ไม่ได้เชื่อมั่นใน ในคำ คำแนะนำ คำเตือน อ่า ทุกครั้งที่พี่รุ่งช่วยไปแล้ว พี่รุ่งจะมีคำเตือนให้กับทุกคน น้อมนำไปปฏิบัติ และให้สวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนถ้ารู้จักพี่รุ่งจะทราบว่าพี่รุ่งจะแนะนำให้สวดมนต์ ก็ อ่า สวดในบทที่ ที่เหมาะสมกับตัวคุณนะคะ อ่า อันนี้สำหรับ เคสนี้ช่วยไป คือจะ จะบอกว่าสองครั้งละ ที่ ที่ช่วยน้องไป แต่ก็สำเร็จทุกครั้งนะคะ แต่คิดว่าคนทำเลิกไหม ไม่เลิก คนที่เคยทำเขาก็จะไม่เลิก ด้วยแรงอาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยาใดๆก็แล้วแต่ บอกน้องว่ายังไงก็ ก็ต้องระวังตัวไปจนตลอดชีวิต ก็ต้องสวดมนต์กันไปจนตลอดชีวิต ก็ได้พูดคุยกับน้องตรงนี้ น้องก็เข้าใจค่ะ เข้าใจได้ ก็ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะเลิก บอกเขาไม่เลิกหรอกค่ะ เพราะเขาเคยตัว เขาเคยทำ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่า คนที่ ที่คิดจะทำเรื่องพวกนี้ เขาไม่เคยนึกถึงศีลธรรมอยู่แล้ว อันนี้ เราก็ ไปห้ามเขาไม่ได้ แต่เรานี่แหละก็ต้องระวังตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด อ่า พยายาม ระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์ อ่า พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณนี่แหละ จะเป็นเกราะคุ้มกันตัวเราให้ ให้ปลอดภัยให้รอดพ้นได้ แต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ เขาก็เล่นเมื่อนั้น เหมือนที่น้องโดนนี่แหละค่ะ แต่จริงๆน้องไม่ได้เผลอ แต่คนที่เผลอคือ คือสามีน้อง ซึ่งจะไปโทษสามีน้องก็ไม่ได้ เพราะเขาเป็นฝรั่ง เขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจธรรมเนียม อ่า ตอนหลังก็ให้น้องอธิบายให้เขาฟัง แล้วเขาก็อ๋อ เข้าใจ เข้าใจมากขึ้น ซึ่งแฟนน้องน่ารักมากเลย ไม่เคยห้าม น้องจะทำพิธีอะไร น้องจะทำ ทำอะไรตามแบบที่ของไทยอ่ะ แฟนน้องก็จะบอกว่าถ้าไม่สบายใจไปสิ เราไปวัดไทยกันไหม ไปไกลแค่ไหนเขาก็ขับรถพาไป เขาไม่ไม่ห้ามแล้วก็ยินดีแล้วก็ส่งเสริมให้น้องทำเพื่อความสบายใจ นี่น้องได้คบกับพี่รุ่งด้วยความสบายใจก็ด้วยแฟนเขาเป็นคนมีเมตตานะคะ แฟนแฟนเขาค่อนข้าง น่าเอ็นดูค่ะ เคสนี้ก็จบไป สบายใจแล้วน้องดีใจมากเลยที่หายแล้วหายหายเป็นปกติเหมือนคนไม่ได้โดนอะไร แต่ก็พี่รุ่งก็ย้ำว่า พยายามอย่า อย่าประมาทค่ะ สวดมนต์ไว้ทุกวัน สวดมนต์ไว้เสมอ แล้วก็จะดีดีเองนะคะ นำมาฝากค่ะ น้องมิลลี่จะอยากคุยด้วยตลอดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ